กูอยากบังคับบังคับมันนะหวาน
บังคับดิ
อย่าบังคับกู
อันนี้คือไปหลัง
เออนี่ไป ไปหลังไปไหนไม่รู้
มันกดไม่ได้
เฮ้ยทำไมรถไปไม่ไหวเหรอ
เออ
มึงนักเกินหรือเปล่า
กดอันนั้นน่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมรถไปไม่ไหวอ่ะ ว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเอา
มึงนักเกินหรือเปล่า
เอากูขึ้นก่อน ที่ออกไม่ได้
มึงออกอ๋อมึงออก
เอ้า
ไม่ได้เป็นที่กูเป็นที่รถ
เอ้า เอ้ามันยังขยับอยู่
เดี๋ยวเอาที่ที่รถมาที่น้ำหวานมึงกดอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้กดอะไรเลย
พี่ฟอมให้เป็นแบบเนี้ย
ฮะ
อ๋อ
แอบเด็ดเลยอันนั้นมันเพิ่มอะไรหรือเปล่า
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรไม่รู้กดมั่วแล้ว
เอาน้ำหวาน
มึงฝนมันหยุดตกแล้วเนี่ย
เออ ได้แล้ว ครับ
ว้าย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เรียบ
มันข้างเหรอ
ไม่คนนั้นหรอก
เหี้ยโอ้ไม่แกชนกู
เฮ้ยชนน้อง
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้ทีไม่ต้อง
โดนน้อง
เหยียบตีนน้อง
เปล่าอย่า
เอาเหยียบตีนอ่ะโอ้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 
ขับรถดูอดชนน้อง
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ต้องเร็ว
เอาสินเน่งเด็กชั่ววะ
ไม่ไม่เป็นมันเป็นอุบัติเหตุ
เออใช่ดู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 เปิดเพลงดิเปิดเพลงมีกระจก
เปิดเพลงไง
พี่โป้งไทยมีกระจกรถคันเดียว เออ เปิดฟัง
เจ็บนี่เบาไอ้น้องน้องเจ็บนี่ไหน
มันไม่หล่อมันหล่อมันโดนหรือเปล่า
นั่นเลย
ไหนไอทีเจ๊ตรงไหนไอที
ไหนเจ็บตรงไหนไหนเจ็บตรงไหนชี้ดิ
มันไม่ให้คนแปลกหน้าจับด้วย
อ่ะเอามึงครับไออุ่นตัว
กดปุ่มตรงนี้ดิสีเหลืองตรงเนี้ย
ในสีเหลือง
เออที่น้องกดอ่ะกดดิ
กดกด
กดดิกดฝั่งนู้น
ก็มันคือ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ
พี่จะชอบ
เออเออ
เราใส่มา ขับรถมาไออุ่นเนี่ยพี่ครับ
ไปเลย
อันนี้หาเรื่องว่ะ
อืมวัยรุ่นเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะชน เฮ้ย ออม
มานี่หน่อยมานี่หน่อย มาหาหน่อยรถรถจ๋ารถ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 
มึงบังคับดี
รถเออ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 รถมาบังคับเองก็ได้มา
ทักพี่หน่อยเลยนะ
ได้ หวานปะ
ฝนหยุดแล้วเหรอ
หยุด
อยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยไปรอกูทักเฟีย
แล้ว ไม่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 
รอกูทักเฟียพี่โฟมก่อน
ไม่ใช่ไปหามี่
เดี๋ยวค่อยไปรอ
กูจะไปหามี่ โอ้โอ้
โอ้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 
พี่โฟมน้องชอบอ่ะอยากได้อ่ะ เดี๋ยวให้แม่ซื้อให้
โอ้ยที่นี่มันจะชนกูอย่างเดียวเลย น้องเกือบหงายหลัง
เฟียแบบไหน
ไอ้มันพี่ขอโทษ
เฮ้ย มึงถอยหลังสิ โอ้โอ้โอ้อีนี่โอ้ยแม่ง